อ้าวอวยพรก่อน อ่าโยนโยนโยนอ่าอวยพรเปิดไฟ
อวยพรค่ะ
เปิดไฟหน่อย
อธิษฐาน
ให้ให้แม่ปออวยพรหน่อยให้แม่ปออวยพรหน่อยลูก
แม่ปอ
ให้แม่แม่ปออวยพรให้ลูกชายหน่อย
อะไรแม่ ค่ะแม่ มือปากนี้แม่
อ่าโอเค
ค่ะแม่
อ่า อ่าให้เจ๊เจ๊อวยพรก่อนเจ๊อวยพรอ่า ขอให้ลูกชายมีงานเยอะๆขอ ขอให้ลูกชายเป็นเด็กดีเชื่อฟังนุ้ย เชื่อฟังพี่เป๋าฮาไม่จำกัด เชื่อฟังเอ่อตุลงเชื่อฟังไทยเชื่อฟังแจ็คนะเป็นเด็กดีตั้งใจเล่นตลกนะลูกนะจะได้หาเงินมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ จะได้พอหนูมีเงินปั๊บซื้อบ้านให้ใหญ่กับเถ้าแก่ละเถ้าแก่ช้าง ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ละ ห้าพันบ้านราคาเท่าไหร่ ห้าร้อยนะครับมีเงินห้าพันบ้านราคาห้าร้อยเดี๋ยวซื้อหมดเลยโอเค มา เถ้าแก่ช้างนะ มีคนใน youtube ก็ถามว่าเถ้าแก่ช้างคนไหนมา
เถ้าแก่เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
อ่าเถ้าแก่มานี่เถ้าแก่มานี่ อ่าอวยพรเถ้าแก่อวยพร อ่า อ่าเจรัตมาอวยพร อ่า
ขอให้อ๊อดเป็นเด็กดีของรักอย่างนี้ตลอดไปมีงานเยอะๆเป็นเด็กดีของพ่อของแม่เป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะจ้ารวยรวยรวยลูก
อ่าพี่แอมครับพี่แอมพี่แอม
อ่าพี่แอมนี่
ไว้หน่อยครับ
ร้อยตำรวจโทแอมสุรศักดิ์
ขอให้อ๊อดมีความสุขมากๆปีนี้ปีนี้ รักน้องเหมือนเดิม
อ่า
ดังๆมากๆนะน้อง
อ่าทีนี้แม่ทองกับพ่อออดครับ
อ่านี่พ่อกับแม่
เอาไปพี่ดูแลด้วย ได้เยอะ
พ่อออด
พ่อออด
อ่า
ไปพี่
ขอให้ลูกชายแข็งแรงนะลูกนะ ขอให้ร่ำให้รวยงานการขอให้ดีทุกวันทุกวันนะฮะ โอเค แต่ก็สัญญากับพ่อนะห้ามกินไก่ดิบนะลูก อันนี้เนี่ย Happy birthday นี่เค้กใครเนี่ย พ่อออกเค้กพ่อใช่ไหม วันเกิดนะลูกขอให้ลูกเป็นคนเด็กดีนะลูกนะ โอเคลูก เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้พ่อเป็นอ๊อดอ๊อดมาเป็นพ่อนะลูกนะ ให้พ่อสมองแบบอ๊อดพ่อไม่ต้องคิดมุกที่อะไรมากมายลูกเอ้ยอะไรก็ฮาไว้เฮ้ย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอเค
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. ให้สุขสมหวังได้ทุกๆอย่างที่คุณตั้งใจ อยากจะคิดจะทำสิ่งใดขอให้รวย รวย ให้มีเงินทองเหลือใช้ สุขสบายไม่ใครไม่ป่วย ชีวิตมันคงร่างกายแข็งแรง ให้มีแต่คนรักให้มีแต่คนรู้จักให้มีแต่คนเข้ามาทักกันมากมายให้เป็นเศรษฐีหมื่นแสนพันทวีให้มีคนดีๆมารุมล้อมรอบกายให้มีแต่คน follow มีแต่คน add friend ลงอะไรดีๆก็มีแต่คนกดไลค์ชื่อเสียงให้ระบือลือไกลเอา Happy birthday เฮงเฮงตลอดลอตเตอรี่ก็ถูก การงานก็ชุกชุกสุขจริง ring my bell ทำอะไรก็ดีให้ชีวีวีวีให้สุขขีมีชัยชัยโย
เออจะเปิดแจโกโย
อ่า
เออจะเปิดแจ จะเปิดแจ
เด ยัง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 พ่ออวยพรกันดิ
แจโย โย
พ่ออวยพรก่อนพ่ออวยพร
เออมาเป็นยังไงอ่ะ
เอาอวยพรวันเกิดลูกไงมา
อ่ะวะ
วันนี้ก็ เป็นงานคล้ายวันเกิดของคุณจำรัดสินเทา อายุเท่าไหร่ครับ
จะเจ็ดจะแปดพ่อ
สิบแปดปีหน้าเท่าไหร่
จะเก้าพ่อ
ปีปีหน้าสิบเก้า
ครับจะเก้า
อ๋อเกิดวันที่เก้าปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม จะจะแปดพ่อ
สิบแปดแล้วปีหน้าจากสิบแปดเป็นสิบ
ห้า
สิบห้าครับผม
ขอให้มีแต่คนรักให้มีแต่คนรู้จักให้มีแต่คนเข้ามาทักกันมากมายให้เป็นเศรษฐีหมื่นแสนพันทวีให้มีคนดีๆมารุมล้อมกันรอบกายขอให้เป็นเด็กดีแล้วจะปากดีก็ไม่เป็นไร ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้